สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะแม่แม่จ๋า10 โมงนะคะใกล้จะ10 โมงนะคะ นี่ได้เวลาไปทำงานแล้วนะคะ สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ก่อนเร็วสวัสดีครับกันครับไหนแม่ทองกวาวเหรอลูกไหนแม่ทองกวาวจ้าทองกวาวจ๋า
สวัสดีจ้าพี่
หายปวดขาหรือยังพ่อควานหายปวดขายัง
ยังครับ
ยังเหรอ
จ้าสวย เสียด้วย
ไปเล่นน้ำกันไปเล่นน้ำกันนะคะ วันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ เดี๋ยวให้แม่ๆดูนะคะ ดูเองเลยว่า skill การเล่นน้ำของมงคลนะคะ กับแม่ทองกวาวจะ สนุกสนานแค่ไหนนะคะแม่ๆค่ะน้องมงคลของเราจะว่ายน้ำเก่งไหมนะคะ จะว่ายน้ำขึ้น จะว่ายน้ำเก่งขึ้นเยอะไหมนะคะ ตามไปดูเลยค่ะแม่ๆจ้า ตามไปดูเลยค่ะ ลงไปแล้วนะคะแม่ๆค่ะ ลงไปแล้ว อาการเหมือนคนกลัวน้ำยังไงไม่รู้เลยน่ะ มงคลกับแม่กวาวนะ อาการเหมือนคนกลัวน้ำยังไงอย่างนั้นเลยอู้ สไลเดอร์ผมมันลื่นครับสไลเดอร์ผมมันลื่นครับแม่ๆครับ เดี๋ยวลงไปเองครับ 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 อ้าวทำอะไรอยู่อ๋อต้องสปาโคลนก่อนนะคะ ถึงลงไปได้นะคะ สปาโคลนก่อนเอ้ยนั่นนี่ เอาดินมาใส่ตัวก่อนเอาดินมาใส่ตัวก่อน ลงไปเลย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  ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน น้ำบ่อธรรมชาติน้องช้างจะชอบนะคะ จะหอมกลิ่นดินนะคะ น้องจะชอบนะคะ นี่นี่นี่ยึกยักยึกยักยึกยัก แบบว่า ลองดูก่อนยึกยักยึกยัก หางชีโดหางชีเดหางชีโดหางชีเดยึกยักยึกยักยึกยัก ยึกยักยึกยักยึกยัก นี่ ตุ้มลงไปแล้ว ลงไปแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ ลงไปแล้วไปหาแม่แล้วนู่นน่ะไปหาแม่แล้วนู่นน่ะ ไปหาแม่แล้วนู่นน่ะหนาวไหมคะพ่อควาน พ่อควานหนาวไหม สบายสบายอุ้ย ที่ช่วยหน่อยตอนนี้ หนาวไหมคะพ่อควานหนาวไหมคะ นี่นี่ อุ้ยใครปล่อยมูลออกมาน่ะ ใครปล่อยมูลออกมาน่ะอ่ะเลยบางคนอ่ะเลยเลย นี่มีการมาคลุกเคล้าดินตรงนี้นะคะ เอาโคลนนี่เอาโคลนขึ้นมาแล้วนะคะแม่แม่เห็นไหมคะเอาโคลนขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เอาโคลนขึ้นมาแล้วนะคะ เอาโคลนขึ้นมาแล้วนะคะเอาโคลนขึ้นมาแล้ว เอาโคลนขึ้นมาแล้วเอาโคลนขึ้นมาแล้วจ้า นี่ผมมีความสุขครับ ได้เล่นโคลนด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลงไปตรงน้ำลึกอีกรอบ นี่นะคะแม่ควานได้เห็นน้องช้างได้เล่นน้องแม่ควานก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ นี่ มาเบิ่งสร้างอาบน้ำมา นี่ นี่ เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยสปาโคลนครับผมต้องเล่นโคลนก่อนแล้วผมก็ไปจุ่มน้ำลึกครับ นี่นี่
เอาดิเอา มา
นี่นี่
เอาคนมาโอ้
จะขึ้นไปไหนจะพากันรีบขึ้นไปไหนจะพากันรีบขึ้นไปไหน มานาบกูเลยเถอะมานาบกูเลยเถอะ เล่นน้ำอยู่ดีๆนะคะพากันหนีขึ้นมาทำไมไม่ขาไปดู <laughs> เห็นต้นกล้วยนะคะมีพี่ใจดีนะคะ เอาต้นกล้วยมาให้น้องช้างนะคะแม่กวาวกับน้องมงคลรีบวิ่งขึ้นจากสระเลยนะคะแม่ขาเพราะความที่ว่าเขาหิวต้นกล้วยนะคะ โอ้เนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ใจดีที่มามอบต้นกล้วยให้กับน้องนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะตัดมาให้ถึงที่ด้วยนะคะแม่ค่ะ โอ้ยแม่กวาวแล้วหนูจะหอบอะไรเยอะแยะลูกให้มงคลด้วยให้มงคลด้วย แบ่งให้ลูกชายด้วยลูก มามงคลมากินมา นี่นะคะวิ่งขึ้นมาจากสระแทบไม่ทันนะคะแม่ค่ะ วิ่งขึ้นมาจากสระแทบไม่ทันเลยนะคะเพราะว่าหอมต้นกล้วยนะคะแม่ค่ะวิ่งมาหาต้นกล้วยนะคะ
โอ้บักคนแล้วต้นกล้วยนี่ก็ได้
ดูขี้โคลนเต็มหน้าเลย ดูขี้โคลนเต็มหน้าเลย รีบวิ่งขึ้นมานะคะแม่ค่ะรีบวิ่งขึ้นมา เฮ้ยเนาะ
อินตอน
โคลน มาถ่ายตรงนี้ก็ได้มาถ่ายตรงนี้ก็ได้นี่ เป็นยังไงอร่อยไหมลูกอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากเลย อาบน้ำอยู่ดีๆนะคะวิ่งออกขึ้นมาจากสระ
การ์ตูน
วิ่งขึ้นมาจากสระนะคะหอมต้นกล้วยนะคะ ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอให้มีโชคมีลาภค่ะมันมาแห้งๆรวยๆครับเฮ็ดบุญกับน้องช้างขอให้มีโชคมีลาภเด้อ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เอาต้นกล้วยมาให้น้องช้างนะคะ
ถอย
<laughs> หยาดแห้งคือสิหยาดแห้งเนาะโอ้ย <laughs>
พวงมาลัยอยู่ไส
สองเชือกนี่ก็ทำให้เขาพี่เขาตกใจเนาะวิ่งขึ้นมานะแม่ค่ะนาทีระทึกนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อย่าพอขอบคุณหลายๆจ้า พอควานเกือบเอาไม่อยู่นะคะ เมื่อกี้วิ่งขึ้นมานะคะ นาทีระทึกนะคะ วิ่งมาหาอะไรรู้ไหมวิ่งมาหาต้นกล้วยค่ะแม่ๆค่ะวิ่งมาหาต้นกล้วยนะคะ โอ้ยลูกชายลูกสาวของเรา หิวจัดเลยนะคะโอ้ยโดยเฉพาะเจ้ามงคลนะคะ นาทีระทึกเลยค่ะแม่ๆเอ้ย ล้างโคลนออกซะหน่อยก่อนเดินทางไปทำงาน
เออขอโทษ มาอีกแล้วเหรอ
งานอย่าเล่น เล่นน้ำนี้สนุกเหมือนเล่นน้ำสระไหมลูกไม่สนุกเท่าเลยแล้วหนูรีบขึ้นมาทำไมครับนะ อุ้ยดูตานะคะแม่ๆที่โคลนยังเต็มหน้าเต็มตาเลย ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้นะคะแม่ๆค่ะ ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้เลยนะคะเอ้ย อ่ะกินเยอะๆลูกเติมพลังก่อนไปทำงานนะคะพี่ๆเขาก็รีบวิ่งหนีขึ้นรถกลับเลยนะคะกลัวน้องช้างนะคะ ไม่ขวัญเกือบเอาไม่อยู่ด้วยนะคะเมื่อกี้นะคะ ทำไมเขารู้จังเลยเห็นต้นกล้วยมาเห็นรถต้นกล้วยวิ่งมานะคะ วิ่งขึ้นมาจากสระเลยนะคะแม่ๆค่ะเอ้ยลูกชายลูกสาวน่าเอ็นดูแท้นะคะกินลูกกินลูก เป็นต้นกล้วยที่ว่าแบบว่าอ่อนๆอยู่นะคะแม่ๆค่ะเป็นแบบกำลังกินนะคะ น้องช้างชอบมากๆเลยนะคะ
นี่
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขวัญก็ขออนุญาตนะคะจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจกันเข้ามาเยอะๆนะคะ หนึ่งคอมเมนต์ของแม่ๆคือหนึ่งกำลังใจของพวกเราน้องช้างนะคะทั้ง3เชือกนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ